เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาทำอะไรเอ่ยให้ทาย ข้างหลังคืออะไร น่าจะรู้แล้วแหละว่าเราจะมาทำอะไร เราจะมาซุปฉัตรในดันกันนะครับผม มันคือ เดี๋ยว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 ค่อยบอก มัน มันเป็นสัตว์ที่ดูร้ายนะ ดูร้าย ดูร้ายเลยทีเดียว ก็ผมย้ายมาเล่นเซิร์ฟออฟไลน์แล้วนะ ก็เซิร์ฟออนไลน์ก็ไม่ค่อยได้เล่นละ ผมก็ย้ายของย้ายชิปฉัตรมาสุบมาชุบในเนี่ยในเซิร์ฟออฟไลน์เนี่ย หมาป่าดันนั่นเอง บอกเลย ก็เมื่อกี้แบตหมดนะครับ ขอตัด ผมอัดคลิปทีไรแบตไม่เต็มทุกทีครับ อืม ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรนะ นี่ก็สร้างเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปเตรียมชุบกันเลย อืม ไหนชิปมัน นี่ เออ นี่แหละ เอามา เดี๋ยว เอิมเอาทาเปไปจับเลย โอ้ย เดี๋ยวเช็คแป๊บนะ มันชอบเป็นอย่างนี้อ่ะ เดี๋ยวเป่า เป่านกหวีด อะไรเนี่ย เออ มือสั่น <laughs> เล่นอะไรอ่ะ ทำอะไรไม่ถูกเลย ได้หมาป่าดัน มา เปิดประตู เกียม มา ใส่ สาม สอง หนึ่ง ภาพ รีบออก รีบออก เอา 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 ติด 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 อัดตูเร็ว เรียบร้อย โอ้ย กระตุกอีก โอ้ย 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 นั่นไง สมน้ำ นั่นไง หมาป่าดันนะ เฮ้ย น่าจะกัดแรงน่าดูนะ เป่าแป๊บ เอา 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 อะไรเนี่ย โอเค มา พร้อมยิง มันกัดเป็นชาติมันก็กัดไม่แตก อ้าว ทำไมยิงไม่โดนวะ เดี๋ยวเดี๋ยว มันยิงไม่โดนวะ อ้าว ทำไมยิงไม่โดน อ๋อ มันติดนก อืม โอ้ย โอ้โห แม่มเอ๋ย ดูดิมันกัด ดูเลือด ดูเลือดนก โอ้โห สต็อปก่อน มาตัวตัวเลย ไม่ใช้ละนกอ่ะ มามา ปั๊บ โอ้โห เลือดตั้งว่าหมื่น ยิงไป ยิงไป ยิงครับยิง อ่ะ มันไม่สนใจเราครับ อะไรเนี่ย ขอไปกับเสียงรบกวนด้วยนะ วิจิตพันละ น่าจะยาวอ่ะวันนี้ ดูทรงละ เลเวลอย่างเยอะนี่ โห ดูมันกัดใหญ่เลย ไม่เป็นไรนะ เอาชิปหายแล้วเอ้ย ชิปหายแล้ว โดดออกก่อน โอ้ย เชี่ยไม่ให้ไป เออกางเกงขาดแล้ว โอ้ย ชิบหายแล้วไง โอ้ย ขอ เมื่อกี้ผมตัดคลิปนะครับ มันหลุด โอ้โห ดีนะไม่ตายอ่ะ โอ้ย เมื่อกี้หลุด ดีนะไม่ตายอ่ะ เมื่อกี้ โอ้ย นกผมอ่ะจะตายผมมันไม่เป็นไรหรอก อืม อันนี้ก็แซดจังเลย ใช้ยาคูณเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เอ่อ น่าจะยาวนะ รอไป ของดี เลเวลห้าร้อยยี่สิบเก้า เอาไปลงถ้ำนี่ โอ้โห สบายบือ ยาสลบผมว่าไม่พอแน่ ในตัวไปโนมีไหม ไม่มีว่ะ มีแต่เนื้อเอามาก่อน อืม จะได้ไหมวันนี้ ขอให้ได้ก็แล้วกัน ทำยานาโคติก แป๊บ อ้าว เฮ้ย ได้แล้ว เฮ้ย ทำไมมันได้เลยจังนะ เฮ้ย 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 ได้แล้วโว้ย ได้แล้วโว้ย วัด ทำไมมันได้เร็วอย่างนี้ ว้าว นั่นไง สุดยอดไปเลย จุกลู นี่ครับ มาดัน โอ้โห ได้แล้ว สวยอะ อย่างสวยอะ เรืองแสงอะ อือหือ มาเดี๋ยวลงถ้ำให้ดูเลยมา ไม่คิดว่ามันจะได้เร็วอย่างนี้นะ โอเค มาลองมาวัด damage ลองมาลอง damage อื้อหืออย่างแรงนี่ โหกัดตัวทีเดียวเลย โอ้โหทีเดียวทีเดียว ทีเดียวนอนนะครับไม่อยากจะโม้ ดูดิอย่างแรงอ่ะ เฮ้ยอย่างแรงอ่ะ บ้าไปแล้วโคตรแรงเลย ไหนไหนเล็บยาวลองมาดวลดิ เอาว่าล่ะ โอ้โหสองที สองที อือหือลงถ้ำนี่สบายมากเลยนะเนี่ย ว้าว มันเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลย นะ อืม มา กัด กัด กระเด็นไปสิกระเด็นไปสิ มึงตัวแข็งแล้วไงอ่ะ อีเต่า อีเต่ามาอีเต่า มา โอ้ สุดยอดมันแรงมาก เดี๋ยวคลิปหน้าจะซุปอาจีนดันให้ดู มาวันนี้ลงดัน ทุยเอ้ยไม่ใช่ลงถ้ำเออ อืมโอ้โหแหลกเลยทีเดียวเชียว เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว ถ้ำนี้มันชื่ออะไรครับ ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อย ผมไม่รู้ชื่อถ้ำนี้ อืมข้อความนี่ก็แจ้งยังเลย มา อืมไหนแมลงอะไม่เห็นเลย ไหนวะ monster อยู่ไหน นี่ไงเพียบเลย มาดิครับ มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับมาดิ มาดิแมงป่องแล้วไงเกรงใจหรอกนะ อืม เอฟซีนายปามี่นะจาน กลับไปกลับไป กลับไป ใครๆก็รู้ที่นี่พี่คุม มา ไปทางไหนต่อ ทางนี้ก็ไม่ใช่ <coughs> ทางนี้ก็ตัน เอ้าทางไหนวะ เออทางนี้ทางนี้ เอ้า what the... เออนี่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  มาดิอีงูอีงูแล้วไงนั่นไง artifact เจอแล้ว เฮ้ย ง่ายจังวะ ลงถ้ำโคตรง่ายเลยวะ มาป่า มาดิมาดิไปเรียกไม้มึงไปเรียกพวกไม้ให้หมดเลยมา กูไม่กลัวกูไม่กลัว มามา มา ไม่เจอตะขาบ อีงู กัดกัดกัด กูมาเพื่อกัดเว้ย โอเค ยังไม่หมดอีก อื้อหือ เดี๋ยว เดี๋ยวไปลงถ้ำพิษเลย ทำไมมันแรงอย่างนี้วะ เดี๋ยวไปลงถ้ำพิษ มาแมงป่อง โอเค ไปเอาอันติแฟกต์แล้วก็ออกเลย ฟึบ ฟิบ เรียบร้อย ว้าว มันเท่จริงๆ มันจ้าเสียเหลือเกิน อืม คำนี้คือคำของนายปามี่ได้กล่าวไว้ มันจ้าเสียเหลือเกิน แจ้งเตือนจังเลยวะ โอ้ มา โอ้ ตายหมู่ ตายหมู่เว้ย อืมฮึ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  ตื้อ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  มันลงถ้ำเยติได้ไหมเนี่ย เอาหมาป่าลงถ้ำเยติได้ไหม ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะ ถ้าใครรู้อะ ผมไม่เคยลงถ้ำอะ ลงแต่ดัน เรื่องถ้ำนี้ผมไม่เซียนนะ นี่ก็บ้านผมนะ ไม่ได้หวือหวาอะไรนะ อยู่คนเดียวก็ทำแบบนี้แหละ ขี้เกียจ ขี้เกียจฟาร์ม ฟาร์มมง ฟาร์มไม้ ฟาร์มเหล็ก เอาละครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย